สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถปากคีบนะครับผมขนาด 12 ตันมาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถปากคีบนะฮะของยี่ห้อ HITACHI นะฮะตามชื่อต้นคลิปของเราเลยเป็น HITACHI รุ่น ZX 120 รุ่น 6 นะครับลูกค้าครับนี่นะฮะเรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดของทางค่าย HITACHI ของเขาณปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับนี่เป็นสเปคปากคีบนะฮะซึ่งปากคีบเนี่ยก็จะเป็นปากคีบเดิมๆจากญี่ปุ่นจากโรงงานเลยนะครับแน่นอนเหนียวแข็งแรงทนทานแน่นอนถ้าเกิดท่านไหนที่กำลังตามหารถปากคีบ 12 ตันนะครับเอาไปใช้ในโรงงานรีไซเคิลโรงงานคีบเหล็กเนี่ยบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนแต่ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูคลิปนี้แล้วนะฮะชอบสภาพตัวรถนะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้งานปากคีบต้องการใช้เป็นมุ้งกี่ธรรมดาเนี่ยก็สามารถบอกที่ร้านได้เลยที่ร้านเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นมุ้งกี่ใหม่ให้ลูกค้าได้นะครับ นี่นะครับสวยๆนะฮะ boom arm สวยรอยร้าวรอยดำเนี่ยไม่มีนะครับตัวนี้นะครับนี่ช่วงล่างสวยมากนะฮะตามสไตล์รถปากคีบเลยเพราะว่ารถปากคีบพวกนี้เนี่ยส่วนมากจะใช้งานนะฮะในโรงงานรีไซเคิลนะฮะในโกดังในโรงงานนั่นเองเพราะฉะนั้นพวกช่วงล่างของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยได้โดนดินโดนเลนเท่าไหร่นะครับช่วงล่างก็จะเลยมาค่อนข้างสวยมากๆนะครับนี่นะฮะสวยนะครับไม่มีผุนะครับบอกเลยนะฮะหล่อๆนะนี่นะฮะตะแกรงด้านหน้ามีติดมาให้เรียบร้อยนะตัวนี้นะครับนี่สวยๆหล่อๆนะครับ ZX 120นะฮะลูกค้าครับสวยๆหล่อๆเลยรุ่น6นะตัวท็อปนะครับอ่ะโอเคเปิดฝาข้างกันหน่อยนะครับนี่นะแผงหม้อน้ำนะครับสวยๆตัวสลับ control มีติดมาให้เรียบร้อยตามสายรถรุ่นใหม่นะครับลูกค้าครับสวยมากตัวนี้นะครับนี่กล้องนะฮะไม่ได้มีแค่กล้องหลังนะมีกล้องรอบคันเลยนะครับนี่1นะฮะ2นะครับนี่สวยๆนะฮะด้านหลังบีตา HITACHI แบบนี้เลยหล่อๆโกโก้นะครับนี่นะฮะอ่ะโอเคดูปั๊มกันหน่อยนะครับเชฟนี่ ปั๊มสวยนะครับตัวนี้นะฮะนี่ แห้งกิฟจุดรั่วซึมไม่มีนะฮะตามใจรุ่นใหม่ล่าสุดนะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีแน่นอนนะลูกค้าครับกิฟแห้งๆเลยนะครับ ขึ้นไปด้านบนกันหน่อยนะครับนี่นะฮะ หล่อนะครับด้านบนกิฟเลยนะครับ หลังคาสวยนะฮะมอเตอร์สวิงแอร์ control นะครับแห้งสวยทั้งคันนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะดูภายในกันบ้างในส่วนของภายในเครื่องยนต์ของเขานะฮะตัวนี้ก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็น Isuzu 4JJ1 นะครับลูกค้าครับตามไซส์ HITACHI เลยนะให้ดูใกล้ๆนะครับ นะครับ แห้งกิฟนะจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็เสียงเครื่องเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่สวยมากหลังคาสวยนะครับตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปภายในกันหน่อยลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test นะฮะตัวปั๊มกับตัวเดินของเขากันนะครับนี่เปิดให้ดูนะครับ อึ๊บ นี่นะครับ สภาพหน้าตาภายในสวยนะฮะตีโลโก้ HITACHI แบบนี้เลยหล่อๆนะครับหน้าจอจะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะฮะลูกค้าครับนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับชึบนี่ เป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วสวยงามดูง่ายกล้องหลังขึ้นชัดแจ๋วนะลูกค้าครับพวกแอร์การทำความเย็นก็มาเย็นพร้อมลุยพร้อมใช้เลยตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองขับ test กันนะครับ ชึบ เดี๋ยวจะลองเป็นรอบต่ำสุดให้ดูนะลูกค้าครับ นี่ นะฮะปากคีบนะฮะก็จะใช้ control ตัวเดียวกับตัวบุ้งกีที่เป็นตัวคว่ำหงายนะครับนี่ใช้ตัวเดียวกันนะครับ นะ ฮะ นี่นะฮะ กดตัวลอยได้สบายนุ่มๆนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะ ปรับบูมเข้าออกนะครับนี่ได้ปกตินะฮะสวิงซ้ายขวานะครับได้ครบทุกระบบนะครับอ่ะเดี๋ยวลองตัวเดินกันบ้างนะครับนี่เดินหน้านะครับ ถอยหลังนะครับ บิดตัวนะครับ ซ้ายขวาทีละข้างนะครับนี่นะฮะก็ใช้งานได้สู้แรงดีมากๆนะปั๊มแรงตัวเดินแรงนะฮะระบบครบพร้อมลุยแอร์เย็นเพียงพอเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยตัวนี้นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในสภาพรอบคันนะครับแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะของเจ้าตัว HITACHI ZX 120รุ่น6คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแลชอบเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามานะฮะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันจุดรั่วซึมไม่มีแรงปั๊มตัวเดินของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ค่าตัวไม่แพงด้วยช่วงร้านกลางเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้กับประตู HITACHI ZX 120 รุ่น 6 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ